ทำไมสุนัขถึงตัวสั่นบ่อยๆ ตั้งแต่เรื่องน่ารักน่าขบขัน ไปจนถึงเรื่องที่ร้ายแรงควรพาไปพบสัตวแพทย์เลยละ เหตุผลทางด้านร่างกายส่วนใหญ่พวกมันต้องการสะบัดสิ่งบางอย่างออกไป เช่น ฝน ดอกหญ้า น้ำ หรือบิดขี้เกียจในยามเช้าตอนตื่นนอน และนั่นคือเหตุผลง่ายๆที่เราคงรู้กันอยู่แล้ว แต่ก็ยังมีสั่นแบบรูปแบบอื่นอีกนะครับ สุนัขพันธุ์เล็กจะสั่นเยอะกว่าขนาดอื่น เรามายกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ว่าสุนัขชิวาว่าสาเหตุหนึ่งที่เป็นเรื่องเบสิกมากๆของการสั่นก็คือความหนาวนั่นแหละ สาเหตุที่ทำให้เกิดการสั่นได้ เพราะว่าเขามีขนที่สั้นเรียบไม่หนามากพอที่จะเก็บความร้อนเพื่อสร้างความอบอุ่นได้ อีกทั้งชิวาว่าที่โตเต็มวัยแล้วก็มีน้ำหนักน้อยกว่า 6 ปอนด์ก็อาจจะเกิดการสั่นได้มากกว่าปกติด้วย แต่ไม่เพียงชิวาว่าเท่านั้นนะครับ สุนัขพันธุ์เล็กอื่นๆ ที่มีระบบเผาผลาญพลังงานที่รวดเร็ว และมีพลังงานสูงทำให้สูญเสียความร้อนในร่างกายได้เร็วกว่าสุนัขพันธุ์ใหญ่ทั่วไป อีกทั้งสุนัขที่มีตัวเบาจะกระตือรือร้นและคึกคักเป็นพิเศษ ยิ่งทำให้ตัวมันสั่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมไปถึงความกลัว ความเครียด ความตื่นเต้นของสุนัขพันธุ์เล็กที่ดูจะมากกว่าพันธุ์ใหญ่อีกหลายเท่าทำให้เกิดการสั่นบ่อยครั้ง และปัญหาเรื่องความไวของการสัมผัสก็ส่งผลควบคู่กันไปด้วยนะครับ และทำไมสุนัขจึงสั่นล่ะ มีหลายกรณีนะครับที่การสั่นมีความเชื่อมโยงกับความวิตกกังวลของน้องสุนัข อาจจะเกิดฟ้าร้อง จุดพลุหรือตอบสนองกับเสียงดังอื่นๆ บางครั้งนะครับพวกมันก็สั่นขณะไปพบสัตวแพทย์ อยู่ในสถานที่ที่แปลกใหม่หรือในรถนะครับ การสั่นแบบนั้นเป็นการตอบสนองทางร่างกายที่มาจากอารมณ์ทั้งในแง่ลบและแง่บวกนะครับ ในบางกรณีนะครับ การสั่นอาจจะเป็นผลจากความตื่นเต้นก็ได้นะครับ เช่น การเห็นกระรอก เสียงปิดตู้เก็บของ เสียงเครื่องดูดฝุ่น แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าการสั่นแบบไหนเป็นอันตราย ถ้าสุนัขของคุณนะครับสั่นเป็นประจำอยู่แล้ว ไม่ได้เพียงแต่การตอบสนองต่ออากาศหนาว หรือการตอบสนองตามธรรมชาติ เจ้าของก็ควรพาน้องหมานะครับไปพบสัตวแพทย์นะครับ เพื่อเข้ารับการตรวจอย่างละเอียดนะครับ อาการสั่นทั่วไปทั้งตัวนะครับ ที่รู้จักกันในชื่อของอาการสั่นจากการตอบสนองต่อสเตียรอยด์ส่งผลทำให้กล้ามเนื้อเกิดสั่นไปทั่วทั้งตัว ซึ่งตอนแรกนะครับปรากฏในสายพันธุ์เฉพาะสุนัขที่มีสีขาวเท่านั้น แต่ในปัจจุบันนะครับสุนัขทุกสายพันธุ์ก็สามารถเกิดอาการ GTS ได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยมักจะเกิดขึ้นในสุนัขเด็ก อีกอย่างหนึ่งก็คือโรคหัดนะครับ เป็นโรคที่ติดต่อได้สามารถป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีนนะครับ ซึ่งส่งผลทำให้เกิดอาการสั่นได้เช่นเดียวกัน โรคลมชัก และการชักกระตุกก็เป็นรูปแบบอาการที่รุนแรงขึ้นมาของการสั่นนะครับทำให้ร่างกายสูญเสียการควบคุม และไม่สามารถตอบสนองได้ รวมถึงสุนัขชราบางตัวนะครับก็เกิดอาการสั่นได้เช่นเดียวกัน เนื่องจากอาการปวดข้ออักเสบนะครับหรือไม่ก็เขาไม่ค่อยสบายตัวนั่นเอง ถ้าสุนัขของคุณนะครับมีอาการปวดข้อข้ออักเสบนะครับหรือมีอาการสั่นนะครับแนะนำให้หาแอนตินอร์มาลดอาการปวดลดอักเสบให้น้องสุนัข แนะนำให้กินควบคู่กับแคลเฟกเพื่อเพิ่มน้ำไขข้อกระดูกและบำรุงระบบประสาทโดยรวมทำให้เขาฟื้นตัวและกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติอีกครั้ง ด้วยรักและหวังดีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ